นะ มิยมานัง ธนมันเวติกิติ ทรัพย์สักนิดก็ติดตาม คนตายไปไม่ได้ คำว่าทรัพย์ก็สิ่งของเงินทองไร่นาเนาะ สิ่งเหล่านี้มันติดตัวคนตายไปไม่ได้ แต่เราก็อาศัย ตอนมีชีวิตเราก็อาศัยสิ่งเหล่านี้ เลี้ยงชีวิต แต่ดวงแต่วิญญาณของเรานั้น เอาทรัพย์ เงินทองสิ่งของไปไม่ได้ จะเอาแต่นามธรรม จิตวิญญาณแล้วก็เป็นนามธรรม คือมองไม่เห็นด้วยตาเรียกว่านามธรรม เอาบุญที่เป็นนามธรรม เนี่ย บุญ เนี่ยคือมันสัมผัสด้วยใจเนี่ยนะ ถ้าเราสบายใจ สุขใจเรียกว่าบุญ บุญ ความสบายกายสบายใจชื่อว่าบุญ ตรงเนี้ยทำให้ใจสบายใจทำให้ใจเป็นบุญก็เรียกว่าอันนี้ก็จะติดตามตัวไป นะติดตาม ศีลทานภาวนาที่เราทำแล้วมันเกิด มีความสุขใจสบายใจตัวเนี้ยมันติดตามตัวไป ทุกอย่างมันไม่ติดตัวเราไปแม้แต่ร่างกายมันก็ไม่ไปกับเรา ร่างกายก็ไปเผาทิ้งกัน จะมีแต่ บุญกุศล ที่เกิดจากใจนี่แหละ ทรัพย์จะเป็นภายนอกเงินทองสิ่งของไร่นาต่างๆลูกหลาน สิ่งเหล่านี้ก็ ตอนเป็นคนก็อาศัยพึ่งพาอาศัยกัน นั่นแหละ แต่พอเราหมดลมหายใจก็ไปใครไปมัน ไปใครไปมัน สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องพิจารณาบ่อยๆนะถ้าเราไม่พิจารณาบ่อยเราจะไปติดไปยึด ในทรัพย์สินเงินทองต่างๆ เราอยู่วัดไปยึดวัดก็ใจก็เป็นอกุศลจิตใจเป็นบาปก็จะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าวัดอีก เรามีโบสถ์เรามีศาลาเราไปติดไปยึด เป็นพระก็ เป็นเปรตเป็นสุรกายได้ ถ้าใจเรามันไม่หลุดพ้นในสิ่งเหล่านี้ คือเราก็แค่อาศัยนั่นแหละทรัพย์ภายนอกจะเป็นศาลากุฏิแม้แต่จีวรเหมือนกัน อาหารหวานข้าวเหมือนกันก็อาศัยตอนเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่ติดตามตัวตามตนเรา ก็มีแต่บุญกุศลนั่นแหละ จะติดตามตัวตนไปเกิดภพภูมิใหม่ ถ้าเรายัง มีบุญแค่เป็นเทวดาเป็นแค่พรหม ก็จะมาเวียนว่ายตายเกิดถ้าเป็นอรูปพรหม ก็รอไปนิพพานไปใช้กรรมตรงนั้น ถ้าอรหันต์ก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่คนเรามันก็จะติดนะ ติดแม้แต่ร่างกายเรา แก่ขนาดไหนทรุดโทรมอย่างเราก็ยังห่วงนะ จิตมันก็ยังห่วงร่างกายมีเป็นโรคเป็นภัยมากขนาดไหนก็ห่วงนะ เราก็จะไปห่วงมันอย่าไปกลัวมัน มันผุมันพังก็ปล่อยไป ร่างกายมันก็ มาใช้ประโยชน์ตอนนี้ แต่จิตใจของเราล่ะมันจำเป็น ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดใหม่ จิตหรือใจนี่แหละจะพูดแบบบ้านๆนะ จิตใจจิตใจแล้วก็เรียกนะ ตัวนั้นแหละ ไปเกิดใหม่วิญญาณใหม่ เกิดความรู้สึกเกิด อันนั้นอันนี้เนี่ยคือใจมันมโนเนี่ยคือมันรับรู้มโนคือใจ นะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้ศึกษาถ้าไม่ศึกษาเราจะไปติดไปยึด เราไปติดอยู่ทรัพย์ภายนอกติดไร่ติดนาติดลูกติดเมียภรรยาตายปุ๊บตอนนั้นก็ไปเป็น สัตว์เดรัจฉานนั่นแหละถ้าตามหลักศาสนาที่สอนมานะ พระท่านก็ไม่ได้พูดเองท่านพูดตามหลักศาสนา หลักศาสนาก็มีหลักคำสอนอยู่ในทาง ประเทศไทยเราก็มีหลักสูตรพระไตรปิฎก45 เล่มมีนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกอยู่ แต่ถ้าประเทศอื่นเขาก็อีกของเขาแล้วแต่เขาแต่ประเทศเราก็ยึดหลักเดียวกัน เรียก จะเป็น หนังสือแปลก็ดีมนต์พิธีก็ดีก็จะมีคณะสงฆ์เขาแปลมา อย่างเรามาเทศมาพูดก็ดีอธิบายแล้วก็เอาหลัก คณะสงฆ์ที่เขาแปลมา เพราะว่าพระเราก็มีคณะสงฆ์ดูแลบริหาร แต่ก็ระวัง บางองค์ที่ไม่ใช่ในคณะของสงฆ์นี่ก็จะพูดผิดเพี้ยนไป บางทีก็รู้อยู่ เราอาจจะผิดเพี้ยนคำสอนไปต่างๆ เราก็ศึกษาเอา ส่วนมากเราก็เอาหลักธรรมะนะ พระพุทธเจ้ามาพูดมาชี้แจง อย่างขึ้นภาษิต นะ มิยมานัง ธนมันเวติกิตติ ทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ อันนี้คือภาษิต ก็แปลออกเป็นภาษาไทย เป็นภาษิตก็คือเป็นคำสอนพุทธเจ้านั่นแหละ พุทธเจ้าอยู่ประเทศอินเดียพูดเป็นภาษาบาลี แล้วก็มาแปลเป็นไทยให้เข้าใจ ก็ประพฤติปฏิบัติไป หลักแนวทางเนาะ ชีวิตเราอยู่ได้มาถึงแค่นี้ก็ดีแล้ว แต่ไม่รู้มันจะไปถึงไหน ถึงไหนก็ช่างมันเถอะ วันนี้เราทำดี พรุ่งนี้เราทำดี มันก็ดีไปเองนั่นแหละ